อ้าว พร้อมนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบน ซึ่งสูงมาก กลัวดิ โอ้ย สนุก
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้ แม่มันถ้ามันสูงเกินไปก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นนะขาสั่นดิบัดนี้ เฮ้ยจะไปดีไหมแม่ หนูกลัว โอ้ตายตาย <laughs> ตัวเอง ชีวิตยังอีกยาวไกล แม่เรากลับคืนไหม หนูก้าวขาไม่ขึ้นนี่ ว้ายเหนื่อยใจ อุ้ยมันเริ่มสูงอ่ะ อุ้ยตายแล้วแม่จะเก้ามันกลัว
กลับ
เออน่ะเป็นอาหารน้อง
ไม่กล้ากลับนะส้ม
โอ้โหบรรยากาศสวยมากเลยครับ
ไม่เอาดีกว่า
<laughs> ฉันกลัว แม่มา นี่อีกขั้นนึงตะกล้องไปแล้วมา ระดับนี้แล้ว
เสียว
ระดับนี้แล้วมาเร็ว มานี่ขึ้นแค่ตรงนี้แล้วก็กดลงคืน
ไม่เอาไม่ขึ้นหรอก
เนี่ยตะกล้องขึ้นไปมันถ่ายรูปสวยแม่มา แล้วถ่ายรูปไม่มันเราไม่ได้เดินข้ามหรอกเราถ่ายตรงนี้แล้วเราก็กลับ อีตากล้องเรียกไปถ่ายรูปตรงนู้นแล้วขาก็ยังสั่นอยู่เลยเนี่ยห่ามึง ขายังสั่นยังก้าวไปไม่ได้อยู่ ตาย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  พุทโธพุทโธ แม่อย่ามาโดนหนูนะหนูกลัว
เอารองเท้าลูกใครตก
โอ้ย โอ้ย อีตะกล้องมันไม่กลัวเลยอ่ะ
<laughs> เดินไปเฉย
ขาหนูสั่นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พอพ้นบันไดแล้วก็ยังชั่ว
เดี๋ยวตอนลงนี่สิจะเสียว โอ้ย แม่เดี๋ยวถ่ายรูปให้ โอเค